สวัสดีครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับก็จริงๆคอนเทนต์อันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์อันหนึ่งที่ผมแบบมีความตั้งใจมากๆที่อยากจะทำมาในสมัยที่ทำช่อง 2noobs ถึงช่วงหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่าเราก็พอมีเวลาแล้วก็เราก็มีอุปกรณ์นะครับผมที่พร้อมที่จะทำเนื้อหาตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือการสอน programming ให้กับน้องๆนั่นเองนะครับซึ่งในช่วงที่ผมทำผมคิดคอนเทนต์ส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนทำช่อง 2noobs แรกๆก่อนนะสักประมาณช่วงแบบ3-4 ปีที่แล้วเลยทีเดียวนะแต่ว่าทีนี้เราก็จะเจอเรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเราจะสอนน้องๆยังไงให้เข้าถึงการเขียนโปรแกรมได้ง่ายๆในสมัยนั้นพวกมันก็จะมีแบบพวกความยากลำบากต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงซอฟต์แวร์ต่างๆเรื่องของเราจะต้องเข้าใจภาษาอังกฤษก่อนเราถึงจะเขียนโปรแกรมได้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าผมก็ได้ไปเจอกับแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่แบบว่าพัฒนาโดยทีมงานของคนไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สำหรับสอนการเขียนโปรแกรมให้กับเด็กๆด้วยนะครับก็จริงๆแล้วหลักการสำคัญได้ง่ายเนี่ยในการที่เราจะเริ่มเป็นโปรแกรมเมอร์ตั้งแต่เด็กๆนะครับหรือว่าเป็นโปรแกรมเมอร์ตัวน้อยนะครับผมที่อาจจะมีแบบฝีมือเฉียบฉกาจขึ้นในอนาคตนะครับก็จุดสำคัญจุดแรกในการที่จะเป็น developer หรือว่าเป็นนักเขียนโปรแกรมที่ดีได้นั่นก็คือการมี logical thinking นะครับแล้วเราก็ต้องเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ logic ต่างๆนะครับผมแล้วก็วิธีการที่เราจะทำให้เราเขียนโปรแกรมออกมาแล้วก็ตอบสนองตามเป้าหมายของเรานะครับซึ่งเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Miimo อันนี้เป็นการเขียนโปรแกรมด้วยการใช้ block code นะครับซึ่ง block code ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะสื่อสารในเรื่องของการเขียนโค้ดและเรื่องของ logic ต่างๆได้ง่ายแอปพลิเคชันนี้พัฒนาโดยทีมงานคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นจุดที่ดีมากและอันนี้เป็นแอปพลิเคชันเดียวด้วยนะครับที่ทำให้เด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถเข้าสู่โลกของโค้ดแล้วก็ผู้ปกครองเองก็สามารถเข้าสู่โลกของการเขียนโค้ดไปพร้อมๆกับเด็กๆได้เลยด้วยนะครับนี่เรามาดูสิ่งนี้กันนะครับเรามารู้จัก block code กันก่อนนะครับ block code เนี่ย block base เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของการแบบว่าเอาพวก logic ต่างๆมาต่อกันแล้วทำให้เราเห็นผลของการเขียนโปรแกรมได้โดยง่ายนะครับอันนี้ก่อนที่เราจะไปเป็นโปรแกรมเมอร์ชั้นโปรเลยนะที่เขียนโค้ดต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ text base ก็คือการเขียนโปรแกรมโดยปกตินะครับเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีโปรแกรมที่ใช้ block base ต่างๆเนี่ยก็จะมี Scratch Junior อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Tynker อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Code Spark นะครับเดี๋ยวเรามาดูการสอนแอปพลิเคชันนี้นะทีมงานคนไทยเป็นผู้พัฒนาขึ้นมานะครับโอ้โหแบบดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ฮะ Miimo นะยินดีต้อนรับของโลกของ Miimo นะครับ Miimo ก็จะมีให้โหลดทั้ง iOS และ Android เลยนะครับก็สามารถที่จะกดพิมพ์ Miimo นะครับผมแล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันกันได้อยู่ใน Store เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะ Miimo นะครับ ก็ในตัวของ Miimo เองนะครับก็จะมีทั้งในมุมมองของผู้ปกครอง แล้วก็ในมุมมองของน้องๆด้วยนะครับก็เนี่ยผมสร้างโปรไฟล์เอาไว้นะครับชื่อน้องอูนะชื่อน้องอูนะครับเรามาให้น้องอูเรียนรู้ในการเขียนโค้ดกันดีกว่านะครับ
ในคืนที่ไม่มีแสงของพระจันทร์มารบกวนเกาะ
นี่ครับ
coding ลอยฟ้าที่อาศัยแผงวงจรใต้เกาะเพื่อพลังงานนั้น ได้ถูกพายุปริศนาเข้าเล่นงาน และเกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาล
ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเกาะ coding นะครับ
พายุลูกใหญ่ ทำให้โค้ดบล็อกบางส่วนหลุดออกจากแผงวงจร และทำให้เหล่าภูตผู้พิทักษ์ที่ช่วยกันดูแลแผงวงจรมาตลอดตกอยู่ในอันตราย
โลก coding เนี่ยนะฮะตอนนี้แบบว่าโอ้โหเจอกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะโอ้โหโลกมีถูกพายุลูกใหญ่เข้ามาจัดการพวกสิ่งแวดล้อมต่างๆ เกิดความผิดปกติเรามาช่วยโลก coding กันนะครับ
เกาะ coding เริ่มไม่เหมือนเดิม ดอกไม้สีชมพูประจำเกาะไม่เบ่งบาน
ดอกไม้ไม่เบ่งบานแล้วด้วยเห็นไหมฮะโค้ดบางส่วนเนี่ยถูกเสียหายไป เราต้องมาช่วยกันซ่อมโค้ดเหล่านี้นะครับ
แม้กระทั่งเสียงเพลงของแมลงเต่าทองสีเขียวก็เงียบหาย
โอ้เจ้าแมลงเต่าทองน่าสงสารมากเลย
แม็กซิมัส สติปัญญากลประจำเกาะ coding และ Miimo เด็กน้อยผู้กล้าหาญแห่งเกาะเริ่มกังวล ทั้งสองปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรหลังจากพายุสงบลงแล้ว
และนี่คือพระเอกของเรานะครับ เจ้า Miimo นั่นเองนะครับผมเทพเจ้าแม็กซิมัสได้มาคุยกับ Miimo แล้ว Miimo เจ้ามีเทียนไขสองทางในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้
เกาะ coding กำลังต้องการความช่วยเหลือ เราต้องใช้บล็อกให้มากพอที่จะดึงเอา code block กลับมาติดกับแผงวงจรได้อีกครั้ง
ไม่น่ารักมากนะ
Miimo ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อปลุกพลังของ code block กลับคืนมา และช่วยเกาะ coding ให้กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง เราไปช่วย Miimo เตรียมตัวสำหรับการเดินทางนี้กันเถอะ
ไปเลย Miimo เรามาออกเดินทางเข้าสู่โลกแห่งการ coding กันเถอะนะครับ ลุยเลย
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของ Miimo
แอปพลิเคชันเป็นภาษาไทยนะอันนี้ก็จะมีคำแนะนำจากแม็กซิมัสนะครับแม็กซิมัสก็คือเจ้าดวงไฟตัวสีฟ้าเนี่ยนะฮะ
หลอดเวลาตรงนี้จะแสดงเวลาที่เหลืออยู่ในเกม นี่คือจำนวนเหรียญทั้งหมดที่มีอยู่ เราสามารถเก็บเหรียญเพิ่มได้จากการเรียน coding นี่คือจำนวนดาวทั้งหมดที่มีอยู่ เราจะได้ดาวหนึ่งดวงทุกวันที่เข้ามาเล่นกับมีโม
นี่ทุกวันก็จะนี่ฮะมีดวงดาวด้วยนะ
Miimo ดูเศร้าจัง
แล้วก็เนี่ยเรามาทำให้เจ้า
มาช่วยให้ Miimo สดใสขึ้นกัน
Miimo สดใสกันทำไงดี
แตะที่ Miimo เพื่อเล่นกับเขา โบนัสรายวันถูกปลดล็อกแล้ว
รับโบนัสนะครับ
ไปที่เกาะ coding เพื่อเก็บเหรียญเพิ่มกันเถอะ
เอาละเราเดินทางไปสู่เกาะ coding กันเถอะนี่ครับผมก็ เราเดินทางไปด้วยมุมขวาบนนะ ในเกาะ coding เนี่ยนะครับก็จะมีพวกภารกิจที่เราให้เราเริ่มเรียนรู้ในการทำ Block-based coding นะครับอันนี้เริ่มต้นมาอย่างแรกเลยนะครับโอ้โหก็พวกกราฟิกต่างๆก็น่ารักมากทีเดียวนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Miimo ในโลกนี้เราจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกัน และได้ลงมือสร้างแอนิเมชันเท่ๆด้วยกัน เราคือแม็กซิมัสนะ เราจะคอยช่วยเหลือตลอดการเดินทางนี้เอง พร้อมที่จะเดินทางหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่น ขอแนะนำ Miimo ให้เพื่อนๆรู้จักกันหน่อย Miimo อาศัยอยู่บนเกาะ coding ทุกคนบนรู้ไหมว่า code block ที่เรากำลังจะได้เรียนรู้กัน เป็นพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมที่สามารถนำไปต่อยอด ให้เราสร้างแอปพลิเคชัน สร้างเกม หรือแม้แต่สร้างหุ่นยนต์ก็ได้นะ
นี่นะครับเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะฮะบล็อก code block ที่เราใช้เนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นตัวที่เอาไปประยุกต์ต่อในอนาคตได้อันนี้ผม confirm เลยนะว่าความคิดที่เป็นที่การใช้ code block เนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้กับในแอปพลิเคชันหลายๆรูปแบบ หรือสร้างหุ่นยนต์หรือสร้างอะไรอย่างที่ Maximus บอกได้จริงๆนะครับ
บล็อกสีฟ้าทั้งหมดนี้คือบล็อกเคลื่อนที่
เอาละครับสำหรับบล็อกโค้ดพวกนี้นะฮะ
เราสามารถใช้บล็อกเคลื่อนที่มาต่อกันหลาย ๆ บล็อก เพื่อควบคุมให้ Miimo เดินไปในเส้นทางที่เราต้องการ
เนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเอาพวกบล็อกโค้ดต่างๆนะฮะในการที่จะ
เราลองมานับกันว่าจะไปที่แอปเปิลจะต้องเคลื่อนที่กี่ช่อง
เดินทาง บอกเส้นทางการเดินทางของ Miimo ได้นะครับ
ก่อนอื่นต้องเปิดตัวช่วยการนับ
นี่แล้วก็จะมีตัวที่เป็น grid ตรงนี้นะครับบอกว่าเอ้ยเราทำไงเราจะไปถึงเป้าหมายได้บล็อกโค้ดตรงนี้ก็คือจะเป็นแทนการเคลื่อนที่เดินทางของ Miimo นะครับแล้วก็บอกว่าโอเคเราสามารถที่จะให้ Miimo ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับขึ้นไป2ช่องแล้วก็ไปทางซ้าย1ทีซิ
ถ้าพร้อมแล้ว
แล้วก็ เริ่มทำการ run เลยนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับ
ว้าว
programming เลยที่เราเขียนโค้ดเข้าไปแล้วเราก็ลอง compile และ run นะครับเพื่อที่จะให้เห็นผลของโปรแกรมออกมาแบบนี้เลยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าจากการใช้บล็อกโค้ดเนี่ยการที่ไปถึงเป้าหมายเนี่ยไม่ได้มีแค่วิธีเดียวด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการแบบเป็น tutorial ให้น้องๆนะฮะ
เรามาเขียนโปรแกรมเพื่อให้มี
เอาละต่อไปเก็บส้มนะครับไหนลองเก็บส้มสิ Miimo จะต้องเริ่มจากเดินขวาก่อนใช่ไหมเดินขวาก่อนนะฮะเดินขวา เดินขวา แล้วยังไงต่อดี เดินลงไหมโอเค
ถ้าพร้อม
เราก็ให้น้อง Miimo ไปเก็บส้มนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยังมีอาหารใช้บล็อกอย่าลืมเปิดหลอด
นี่ครับ ก็สำเร็จใน mission แรกไปแล้วนะ เอาละเรามาดูที่ฉากต่อไปกันนะฮะ น้อง Miimo จะต้องไปทำอะไรต่อนะ นี่อันนี้ก็จะเริ่มมีคำใบ้ที่มากขึ้นนะครับ เราจะให้น้อง Miimo ไปเก็บเค้กใช่ไหมเราทำยังไงให้บ้างให้น้อง Miimo เนี่ยขึ้นไปเก็บเค้กได้นะครับ ก็จะไปทางขวา1ช่องได้ไหมเรากดช่องดูก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ก็น้องๆสามารถที่จะกดช่องได้นะฮะแล้วก็ขึ้นไปอีกอันนึงไหมสมมุติว่าถ้าเราเขียนว่าใส่ลงไปล่ะจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะน้อง Miimo ไปไม่ถึงเป้าหมายเกือบถูกแล้วอีกนิดเดียวนะ
เกือบถูกแล้ว
พยายามเข้า เราก็ค่อยๆนะครับ นี่เปลี่ยนมานะฮะ เปลี่ยนเป็น พี่อู๋งงแล้ว <laughs> พี่อู๋งงแล้วนะครับแล้วครับ ก็ค่อยๆนี่ครับผมแล้วก็ค่อยๆประกอบโค้ดเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่ครับไหนคราวนี้น้อง Miimo จะไปได้ถึงไหมนี่น้อง Miimo ได้กินเค้กมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เยี่ยมสุดๆ
เยี่ยมสุดๆไปเลย เอาละฉากต่อไป จะเป็นยังไงนะ เราก็จะมี code block นะครับผมที่ มีความ ทำให้ตัว Miimo เนี่ยสามารถที่จะขยับแล้วก็ทำอะไรได้มากขึ้นเรื่อยๆนะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอันนี้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เราต้องเก็บทั้งนมใช่ไหมฮะเราต้องเก็บทั้งนมใช่ไหมเราเปิด grid ก่อนนะครับเก็บ1ครั้งใช่ไหมฮะแล้วเราก็ สามารถที่จะขยับขึ้นก็ได้นะแล้วก็ไปทางขวาอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบพื้นฐานก่อนนะครับนี่เก็บปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะ
เยี่ยมสุดๆ
เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับพอเรามาดูที่บ้านของ Miimo เองนะครับมีหลายอย่างมากเลยนะมี sandbox ด้วยนะครับ sandbox ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะคือเราสามารถที่จะสร้างโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็เอาน้อง Miimo เนี่ยขยับมา
ถึงเวลาแสดงความสามารถหน่อยแล้ว สร้างแอนิเมชันเองกันเลย
แล้วใช้ logic ต่างๆที่เราเรียนรู้มาก็ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วเราสามารถที่จะแชร์กับเพื่อนๆเราด้วยนะครับในโลกแห่ง Miimo World นะครับสามารถโอ้โหเลือกพื้นหลังได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้เพิ่ม sprite เพิ่มอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะฮะซึ่งถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับแล้วเราก็ยังมี Miimo World อีกด้วยเดี๋ยวเราไปดู Miimo World กันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Miimo World กันนะครับ
เหมือนยังขาดอะไรไป นะ
นี่โลกของ Miimo นะครับโลกของ Miimo เองเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆนะครับผมที่ทำเรื่องราวต่างๆของ Miimo นะครับให้เราสามารถที่จะเข้าไปดูกันได้นะเนี่ยฮะมีอยู่หลายที่มากเลยเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูผลงานของน้องๆกันได้ทุกคนเลยนะครับก็ เรียกได้ว่าโปรเจกต์ของตัว Miimo นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะคือหนึ่งเนี่ยคือพัฒนาโดยทีมงานชาวไทยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยน้องๆยังสามารถที่จะแบบใส่จินตนาการของตัวเองเข้าไปในโปรเจกต์ได้แล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆที่อยู่ในโลกของ Miimo ได้ดูกันได้ด้วยนะครับและสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะในฐานะที่ผมเป็นโปรแกรมเมอร์ตัวจริงคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือการเข้าสู่โลกของ programming เนี่ยนะครับ เราจะต้องมีเรื่องของการเข้าใจพวกภาษาต่างๆแล้วก็มีความซับซ้อนที่ค่อนข้าง เยอะมากพอสมควรแต่ว่าการเริ่มต้นที่ Miimo World เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสอนให้น้องๆรู้จักกับเรื่องของความคิดแบบเป็นตรรกะ logical thinking แล้วก็ลักษณะของการที่เอา logic พวกนั้นใส่ลงไปในลักษณะของ code block นะครับผมแล้วก็บรรลุถึงแล้วก็ทำพวกเป้าหมายต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆออกมาได้นะครับอันนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าโหเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ถือว่าในประเทศไทยตอนนี้ผมเจออยู่อย่างเงี้ยแค่แอปพลิเคชันเดียวแล้วก็ พาผมไปสู่ จุดที่แบบเอ้ยเราสามารถที่จะส่งเสริมให้เด็กๆของเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการ coding แบบเริ่มต้นยังไงได้บ้างนะครับอันนี้เป็นแอปพลิเคชันดีมากก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนนะครับให้ไปดาวน์โหลดกันนะสำหรับ Miimo นะครับผมมีทั้ง iOS และ Android นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันอันเนี้ยเอ้ยมันมีประโยชน์นะอะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็เกิดมีอะไรอยากจะคุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกผมได้ในคอมเมนต์เช่นกันนะครับก็อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมคิดว่าเอ้ยผมอยากจะทำมานานแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตก็ยังอยากจะทำเรื่อยๆโดยเฉพาะการส่งเสริมให้กับการ coding ให้กับน้องๆนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย